เตียง2ชั้นล่างทาทามิแล้วก็มีบันไดกล่องข้างดียังไงดียังไง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Furnitmall Channel นะครับ วันนี้เราจะพามาชมเตียง 2 ชั้น ล่างทาทามิบันไดกล่องข้าง คราวที่แล้วนะครับ เราพามาชมเตียงทาทามิกันไปแล้ว 1 รอบนะครับ เตียงทาทามิ3ฟุตครึ่ง ถ้าใครอยากดูรีวิวที่แล้วก็กดไปดูใน description นะครับ จะมีบอกไว้ว่ารีวิวเตียงทาทามิเนี่ยดียังไง มีเตียงทาทามิแล้วใช่ไหมก็มีลูกค้า request มาอยากได้เตียงทาทามิที่ข้างล่างเก็บของได้เยอะๆ แต่ข้างบนเนี่ยเป็นเตียง 2 ชั้น
Okay.
ก็พามาดูตัวนี้นะครับ เตียง 2 ชั้นล่างทาทามิแล้วก็มีบันไดกล่องข้าง ดียังไงอ่ะข้างล่างก็คือเตียงทาทามิที่เรารีวิวไปแล้ว
Okay.
ส่วนด้านบนนะครับเป็นเตียงเหล็กโครงสร้างแข็งแรงมากๆนะครับพ่นสีฝุ่นแล้วก็อบด้วยความร้อน 200 องศา สีมันจะไม่ได้เป็นเม็ดเวลาบนเหล็กเนี้ยมันจะเป็นก้อนๆใช่ไหมแต่เนี้ยคุณภาพดีมากนะครับ สีเนียนแล้วก็ไม่ลอกล่อน ด้านข้างนี้นะครับเป็นบันไดกล่องมาตรฐานที่เราทำนะครับ
Okay.
ก็มีลิงก์บันไดกล่องก็อยู่ใน description เนาะแต่ข้อดีของตัวนี้ก็คือจะมีเป็นราวจับราวมือจับอยู่ข้างๆด้วยนะครับ บันไดกล่องและราวมือจับเนี่ยถ้าเป็นบันไดเฉยๆก็จะไม่มีที่เก็บของใช่ไหมแต่ตัวนี้เป็นบันไดกล่องนะครับ เป็นกล่องลิ้นชักมีที่เก็บของวางของได้เยอะมากๆนะครับรางของเราที่เราใช้ครับจะเป็นรางลูกปืน ซึ่งจะไม่เหมือนรางเฟอร์นิเจอร์สมัยเก่าเนาะเวลาเราดึงขึ้นมาปุ๊บรางหล่นทับเท้าอะไรเงี้ยมันจะอันตรายแต่ว่าของเราครับเวลาดึงยังไงมันก็ไม่หลุดนะครับ ถ้าเราไม่ตั้งใจกดสลัดให้มันหลุดออกมานะครับ เพราะฉะนั้นคนที่แบบกลัวจะมาหล่นทับเท้าไม่มีนะครับ ด้านข้างนะครับ ขึ้นลงง่ายนะครับ กว้าง6เซนด้านบนนี้ก็เป็นพื้นที่วางที่นอน3ฟุตครึ่งนะครับ โดยที่ฝ้าของเราเนี้ยสำหรับที่ถ่ายอยู่นี้นะครับก็คือ 2.4 เมตรนะครับ ใครมีพื้นที่2เมตร40 ฝ้าสูง2เมตร40เนาะก็สามารถวางที่นอนแล้วก็นั่งได้นะครับ แต่ถ้าใครฝ้าต่ำกว่านั้นนะครับ
Okay.
ก็จะมีรุ่นอื่นๆให้ลองดูนะครับทักไลน์แอดมาก็ได้นะครับ สามารถแนะนำได้เนาะตัวนี้นะครับเตียง 2 ชั้นล่างทาทามิบันไดกล่องข้าง รีวิวให้ดูกันคร่าวๆนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจสินค้ากดที่ description นะครับ เข้าไปสั่งซื้อมีช่องทางสั่งซื้อมากมายนะครับ
Okay.
ใน Shopee ในเว็บไซต์ furnitmall แล้วก็ Line @furnitmall.com นะครับสำหรับวันนี้ตัวนี้ก็เท่านี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ